สวัสดีค่ะ ให้คุณไมค์เล่าเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้หน่อยว่าความเป็นมาเป็นยังไงคะ
ก่อนที่จะทำไมถึงมาทำใช่ไหมคะ <laughs> ก็จริงๆแล้วก็น่าจะเกิดจากตัวไมค์ที่แบบโอเคเป็น sapphic นะคะ แล้วก็แค่อยาก มีโอกาสหนึ่งได้ทำตามความฝันแล้วก็ได้ทำได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองครั้งแรกก็อยากให้มันเป็นซีรีส์ sapphic ที่แบบเราอยู่ในสตูอะไรเงี้ยก็เลยลองหาซีรีส์ที่มันยังแบบไม่มีคนทำมาก่อนก็คือรักสามเศร้าก็เลยเกิดเป็น Rollercoaster
แล้วแรงบันดาลใจของเรื่องนี้นะคะ
แรงบันดาลใจ
ทำไมถึงต้องเป็นรักษา
จริงๆถ้าเป็นเรื่องแค่ความแตกต่างแล้วก็ ใจก็คือรู้สึกว่าความรักไม่ว่าจะเพศไหนอะค่ะมันสามารถเกิดได้หมดเลยไม่ว่าจะกับชายหญิงหรือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเป็นหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าความรักระหว่างคนทั่วไปที่จะเจออะรักสามเศร้ามันสามารถเจอคนแฟนเก่ากับคนใหม่ที่เข้ามามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันเป็นความสัมพันธ์ทั่วๆไปแต่ว่าเราอยากให้เรื่องเนี้ย มันสื่อถึงความสัมพันธ์ทั่วไปแต่มีความพิเศษอยู่ในนั้น ก็เลยเลือกเป็นเรื่องนี้
แล้วเรื่องเนื้อเรื่องนะคะอันนี้เอามาจากนิยาย
นิยายใช่ค่ะนิยายค่ะ
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าให้มัน
ก็มีการเพิ่มนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่เยอะแต่ว่าเพื่อความสนุกเดี๋ยวต้องไปดูในซีรีส์ค่ะ
แล้วในฐานะผู้จัดเรารู้สึกยังไงบ้างได้เห็นผลงาน
ก็ โอ้ยดีใจแล้วก็ดีใจที่ทุกคนทีมงานตั้งใจน้องๆสามคนน่ารักแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาสมบูรณ์แล้วก็ เป็นไปตามที่เราคิดค่ะ
อ่ะพี่พูดกับพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ได้
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ ถ่ายทำ
บรรยากาศในกองคือเอาจริงๆต้องบอกว่าผมมาทำเรื่องนี้เรื่องแรกด้วยซ้ำนะครับจริงๆโดยส่วนตัวผมทำโฆษณามาตลอด ฉะนั้นอันนี้จะเป็น long form เรื่องแรกที่ทำอะไรเงี้ยแต่ก็ ต้องขอบคุณทางคุณแบงค์ชัยพฤกษ์ซึ่งก็เป็นช่างภาพที่มือรางวัลเลยล่ะแล้วก็คุณทาง Motion Mind นะครับเขาก็โค้ชมาว่าสนใจอยากจะทำเรื่องนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีแรกผมก็กล้ากลัวๆแต่ว่าพอได้ การได้พูดคุยกันแล้วแล้วก็เห็นเจตนารมณ์ที่ค่อนข้างแข็งแรง ของค่ายก็เลยคิดว่าเอาคุยเนี่ยแล้วก็อย่างที่หมายได้พูดไปก็คือว่า ความรักเนี่ยมันเป็นเหมือนของเหลวมัน fluid เนาะมันจะไปอยู่ในฟอร์มแบบไหนก็ได้ ผมถือว่าความรักความรู้สึกเป็นเรื่องสากลมาก ฉะนั้นเราก็คนอยู่ใน community นี้เราก็มาแชร์ด้วยกัน นะครับ บรรยากาศในกองการถ่ายทำ production ทั้งหมดที่ทำก็ เหมือน roller coaster เลย อย่างนั้นแหละ แต่เป็นประสบการณ์ดีฮะ
ร่วมงานกับน้องก็ใหม่เหมือนกันเราก็ มีการคุยกันยังไงบ้าง
คือเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเตรียมนักแสดงมากเพราะว่าเราใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการ cast นะครับในการ audition เราทำจริงจังมากเพราะว่าตัวเพราะหนังซีรีส์เรื่องนี้มันถูกขับเคลื่อนด้วยตัวละครเป็นหลักเราไม่ใช่สองสามคน ที่จะต้องใช้เรื่องมันจะออกในความรู้สึกฉะนั้นเราถึงเมื่อได้ตัวแสดงได้มาแล้วเราเลยต้องมีการเข้าเรียกว่าคลาสต่างๆนะเป็นระยะเวลาผมต้องขอบคุณคุณ ทั้งสามคนมาด้วยใจที่เต็มที่มากนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งใจทำงานแล้วก็ทุ่มสุดตัว ฐานก็มาไม่เท่ากันบางคนเป็นนักแสดงมาแล้วบางคนยังไม่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาก็มาทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็พาเรื่องไปในจุดที่ควรจะเป็น นะต้องง่าย นะครับ
เอาก็ถึงตอน ค่ะเดี๋ยวให้ลองแนะนำตัวนะ character ช่วงลงตัวเราเรื่อง เอาใครก่อน
สวัสดีค่ะในโกะนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นพี่แอร์ค่ะพี่แอร์ค่ะจะเป็นแฟนเก่าของน้องเพียวค่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบพูดน้อยคิดเยอะก็แคร์คุณค่าสังคมรอบข้างมากๆ
ค่ะพันดาวค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นเพียวค่ะ เพียวก็จะเป็นเจ้าของสตูดิโอเซรามิกแล้วก็ ส่วนตัวคิดว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแพรวๆแล้วก็ ทำตามใจตัวเองละกัน ก็จะเป็นแฟนเก่าพี่แอร์แล้วก็ เป็นคนที่อยู่ตรงกลางความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่มารู้จักน้องล้อบ้าง
สวัสดีค่ะเชลลี่นะคะ ในเรื่องรับบทเป็นลอฟค่ะลอฟก็จะเป็นเด็กช่างพูดช่างเจรจา แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาใหม่ในชีวิตพี่เพียว มาสร้างสีสันให้กับพี่เพียว พี่เพียวจะเลือกหรือไม่เลือกก็รอติดตามในซีรีส์นะคะ
คือแบบว่าตั้งแต่ปล่อยโปสเตอร์มาจนตอนนี้เราได้ EP แรกอะ เราช็อกกับการข่าวเรื่อง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
ตอนนี้
หัวใจจะหลุดออกมาแล้ว ทีนี้น้องพันดาวกำลังทุบอยู่ค่ะ
หัวใจเกือบวายแล้วค่ะ
ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ
เอาแล้วอย่างตอนที่เราถ่ายรู้สึกไงบ้างคะ
มันจริงๆมันค่อนข้างจะหลากหลายอารมณ์ใช่ไหมคะแต่พอเราอยู่รวมกันสามคนแล้วค่อนข้างที่จะกลมกลืนแล้วทำให้บรรยากาศมันสนุกขึ้นมากๆเพราะว่าพวกเราสามคนจริงๆแล้วค่อนข้างสนิทกันตั้งแต่ตอนเตรียมงานแล้ว พวกเราก็เลยมี ซีนเล็กๆน้อยๆที่จะเล่นกันเองแบบ improvise ไปเองได้เลย
เป็นไงบ้าง
จริงๆบรรยากาศในกองเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นค่ะเหมือนเรามาทำงานกับเพื่อนกับครอบครัวกับพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพวกหนูสามคนเนี่ยมันจะเป็น chemistry ที่เราแบบคลิกกัน แล้วเราผ่านการเวิร์กช็อปกันมาเลยค่ะหน้างานจะเป็นการ support ซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันและกันในด้านการแสดง แล้วก็เล่นกันหยอกล้อกันไม่ให้เครียดเกินไป
ว่า
ว่าไง น่ารักค่ะ
แล้ว คู่กับเป็นยังไง
สนุกมากค่ะสนุกค่ะ
ใช่ สิ่งเลย
เขาตั้งผมเป็นแม่การ ผู้หญิง
คือกองของเรามันเป็นคอนเวนต์เลยอะค่ะเพราะว่าสักประมาณ 80% เนี่ยเป็นผู้หญิงเลย แล้วเวลาทำงานอะมันก็จะมีความเขาเรียกว่า soft นุ่มนิ่มที่พุ่มกับก็น่ารัก ไม่เคยว่าไม่เคยว่า
ไม่โดนยิงหลังอยู่โดนยิงหลังอยู่
ไม่อยากยืนตรงนี้
ตามชื่อเรื่องเลยค่ะ Rollercoaster EP แรกเราจะได้เห็น spoil
ได้เห็น
ใบแค่ว่าเห็นมากกว่าใน teaser แน่นอน
เยอะใช่เห็นมากกว่าใน teaser มีอะไรให้เราแบบ find out อีกเยอะมากมีอะไรให้ดูให้ลุ้นอีกเยอะมากกว่าใน teaser
มีอะไรบ้างคะคุณเกียว
คุณเดียวคะ
ได้เห็น character ของแต่ละตัวละกันว่าเขามาทางไหนเขา
ไป
มีความเป็นมายังไง
มันมายังไง
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันแบบว่าความสัมพันธ์ของเขากับตัวละครต่างๆเป็นยังไงบ้าง ใช่
อารมณ์มันจะประมาณไหนคะหมายถึงว่าแฟนคลับต้องเตรียมใจเตรียมอะไร น้ำตา
ใน EP แรก
อย่าง
อยาก
ยังค่ะ
EP แรกมันจะเป็นขออนุญาตเสริมนะจริงๆใช่มันเป็น
หลอกล่อ
EP ที่ ปฐมบทเนาะมันเหมือนกับ เราต้องแนะนำตัวละครทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าที่น้องเขาพูดก็คือเขามาอย่างเงี้ยคือเด็กสามคนนี้เป็นผู้หญิงทั้งสามคนเนี่ย เราต้องการปูให้ชัดเจนว่าเขามาจากครอบครัวแบบไหนด้วยถูกไหมฮะสำคัญที่สุดเลยเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วตรงนี้มันสำคัญเพราะว่า มันจะมองให้เห็นเลยว่าพวกเขาเติบโตมาเป็นผู้หญิงได้ยังไงอย่างน้อยจากครอบครัวแบบนั้นซึ่งมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของเขา เวลาที่คนสาวความสัมพันธ์นี้เข้าใจไหมฮะอันนี้น่าสนุกเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้คนดูรู้สึกเอาละ จะมองจากตรงไหนเนี่ยมีเหตุผลของใครเอามองอะไรเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเข้าข้างใครจะเทียบด้วยกันอะไร อันนี้สำคัญถึงอยากดู EP แรกด้วยกัน นะฮะไม่ต้องเตรียมน้ำตานะเตรียมเรียกอะไรผู้หญิง เตรียมใจอย่างเงี้ยปล่อยมันเหมือนกับ roller coaster รถไฟเหาะที่ค่อยๆกำลังขึ้น เนี่ยอันนี้คือกำลังทำงานอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่ม ไม่รู้เป็นหรือเปล่า
ที่ EP ต่อไปดูกล้อง
อ๋อแน่นอนครับ
มันจะขึ้นสุด
สุดครับ
ก็คือสุดแบบ
ใช่ สุดก็
เราสามารถขึ้นสุดและลงสุดได้ทุก
ใช่
EP ต้องรอติดตามนะคะเรื่องนี้รอติดตามค่ะ
คนดูไม่แน่ใจแต่คนทำกำลังทำง่ายอยู่
เกิดใน